Your team has destroyed a tower.
สวัสดีครับ พบกับช่องโออ้อยอ้อยนะครับสำหรับช่วงนี้เป็น ROV อู้กำเมืองนะครับ มานี่มาพอดูว่าโออ้อยอ้อยจะปามาเล่นแมงอย่างในเกม ROV ครับ พอก่อนพอก่อนเสาะตัวละครกำเนอะ พอละเล่นตัวอย่างดีตัวอย่างดีนะพอละ เอ๊พอละกันเดี๋ยวกัน แม่งแม่งอย่างดีแม่งอย่างดีแม่งอย่างดี พอละ เอ๊ อ้าว สอกกันเด้อ ฮะเล่นแมงเนี่ยเนาะแมงกวางเนี่ยเนาะ แมงด้วงมหาภัยนะ แมงด้วงกวางด้วงกวางไอ้เนาะเขาก็แมงกวางกันนะแมงกวางสุดยอดแต่ละ ค่อยข่าวว่ามันยังโหดอยู่นะพอละเล่นแล้วมันจะโหดจะได้น่ะแมงกวางเนี่ยมาเข้าเกมได้เนาะเนาะ พร้อมละทีมเฮา โอ้ยพอละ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  แมงอย่างนี้มีแพนด้าอยู่นะแมงอย่างนี้ แลดลาดอย่างหุ มีแวนลิกเตอร์แล้วก็แมงกวางเขาเนาะ โอ้แมงเฮามีแมงสองแมงเป็นสัตว์นี่นะ แมงเขาก็มีแมงกวางเกิงกวางเกิงขน พอทางพอตังละเฮาถึงชนะอ๋อพอละพอละ โอ้บ้านนี่เราอย่างนี้มันโหลดจ้าแต่ว่า ใจเน็ตกากกันนี่ ไปเปลี่ยนเน็ตใหม่เด้อ มาเกมเริ่มแล้ว มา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 ป้าทำไปทำเฮทำเฮ ทำไรเราแบ่งตังกันเด้อ
5 seconds.
แบ่งตังกันไปนะ
Prepare to engage.
เดี๋ยวพี่จะกันเสาะกัน โละตังใดดีเนาะเข้าไปงานนี่เนาะ
Something delicious this way comes.
รอตีแมงกัน ใจวิธีการหมุนกันเด้อวิ่งหมุนเอ้าวิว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 นั่นก็ท่องคาถาหมุนวิววิวขึ้นมาพอดีเลย ขอฟาร์มกำก่อนเด้อฮะเป็นแมงปลาเขาเป็นแมงกวางก็ต้องอยู่ในป่าเนาะ ตีกำก่อนตีกำก่อนตีแมงปลาเนี่ย รับปลาโคนี่กำละโอ้ แมงกวางก็ต้องเกาะปลาโคเนี่ยปลาโคเนี่ยตีแมงไม่โคกัน มีลำแสงสีทองขึ้นห้อม ได้แล้วเลเวลอัพแล้ว ตีแมงนี่กันตีกันตีกัน กันกันเอ้ยเว้ยนะ
I need backup.
มาละพอมูละเติมได้ของน้องนะ คุมเกมกันเด้อ มาก็โละปลากำกัน อันจะเสียจื่อแมงกวางหมด เรากำนะเรากำนะ นั่นนั่นน่ะมาละทางเขามาละ กำเนื้อหมูเด้อ เออน่ะ โชว์เห็นหน่อย โชว์เห็นหน่อย
Retreat.
โอ้แว่นสั่งถอยครับหมอ แว่นอย่างแว่นขึ้นบนกะ นั่น ใบก็นั่นบนน่ะ ให้กวางได้ออกไปช่วยละเอียโว้กะยังมุดปลากำพอกำกัน ใจพอกำก่อนเด้อ โอ้
An ally has been defeated.
ลิเตอร์เขา ตีแมงกันแมงนกแก้วก็แมงอย่างนี้มังกรนกแก้ว แมงอย่างพวกแต่มันเตะ โอ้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  งานใจเย็นมูถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน
HP is low.
กำใจเย็นใจเย็นใจเย็น เนี่ยตีด้วยกันให้กันนะได้แบนมา นี่ให้กวางได้ออกฤทธิ์ออกเดชเนี่ย เดี๋ยวกวางได้เกิดแล้วนะ เนี่ย เดี๋ยวจะอัพแล้วจะอัพแล้ว
An enemy has been defeated.
ไอ้กวางเชิงกวางเชิงขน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  อูผิดอูถูกมาโอ้ย
Dramatic assassination.
นี่กัน มาแล้วมาแล้ว
You have defeated an enemy.
ลอย
An ally has been defeated.
เหมาะ สุดยอด จะร้อนกูกะ อย่านี่ก่อนนี่ก่อน แพนด้าแพนด้าแพนด้ามีแพนด้ามีแพนด้าจ้ะมีแพนด้ามามามา โอ้เข้าฟาร์มกัน ฟาร์มที่แปลว่าสวนเอาเบอร์ใจกะ เอาปลากำก่อนเลาะปลากำก่อนเติมพลังงานกำเด้อ กำเด้อ อ๋อทำรถอะไรอย่างเงี้ย เบียร์เหงารถขับรถเบิ้ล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 เนี่ยรบกวนเสียงหมด
An ally has been defeated.
มา ต้องสนใจมันนะรถหามันนี่ อ่ะเล่น
You have defeated an enemy.
ต่อ งุดงิด กับรถ
An enemy has been defeated.
เนี่ยเสียงดังของปอ
Clear the minion wave.
แน่น้อยเดียว อันติเมต แมงกวางเฮาสุดยอดแต่ละวันนี้ มาเผื่อค่าแต่ละแต่นะแก้ตัวแต่เข้าก่อนละกำก่อนนะ ตายอ่องไปเห็นนะ แต่นี่กวางแก้คืนกำละ กวางสู้เลยลูกสู้ แมงกวางสู้เลยลูก ลบไป เดี๋ยวก่อนเข้าปลากำก่อนโละปลากำเนอะ หมูโละปลากำเนอะหมูขึ้นบนบนของหมดแล้วนะ กัน อุ้ยหลอยได้หน่อยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนเช็คของกันนะ เดี๋ยวก่อนแต่เย็นเดี๋ยวก็จะเกิดละ กำเด้อ ที่พร้อมแล้วล่ะกำเด้อ อุ้ย อุ้ยร้อยร้อยร้อยชิว นานเอ้ยนี่นี่นี่โอ้หมูมันนักให้หมูมันนักเอ้ยเข้าได้นี่นี่นี่ลุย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 ไปไหนวะลงลุ่มลงลุ่มลงลุ่มเอ้ยเอ้ยเอ้ยนายเดี๋ยวเอ้ยเอ้ย ว่าไม่ตันบ่ตันบ่ตันบ่ตันเนี่ยมันสองตัวบนกันเดี๋ยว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 กันเดี๋ยวกันเอาเอ้ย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 ไปก็เอ้ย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 โอ้ยหน่อ เอ้ย เดี๋ยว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  เอ้ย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 ไอ้ป้อมมันไอ้ไว้ไว้ไว้
Enemy has been defeated.
เดี๋ยวดีดีดีไอ้ไอ้ไอ้ โอ้ เอาไหมเอาไหมเอาไหม ว้า หมูอยู่บนน่ะหมูอยู่บนล่ะไปกันนะไปกันนะ มาเนี่ยข้าแต่หลอนเองหลอนหลอนชึบ
Tower.
หมอเหงา
You have defeated an enemy.
นี่ต้องดูนี่ต้องดูนี่
Your team has destroyed a tower.
เอามาสู้มาหมูมานี่กันสู้กันดึ ฆ่าได้นะครับแมงกวางเขาสุดยอดอยู่แล้วเลาะปลามันนักเลยพี่นะ เอา เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวมันหลุมให้เนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกันแพนด้าแม่แม่ แพนด้ามีแพนด้ามาเฮ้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  เนี่ยเลาะปลาให้ก่อนก่อนอยู่ปลาด้วยกันให้กันก่อน น่ะมุดทำกันเด้อ มุดนะขึ้นบนเลยตั้งเร็วนะนี่ก่อนนะ เอ้ย ก่อนเลาะปลากำก่อนเก็บตัวกำ เก็บแหงกำนะ มาแบนบล็อกถอยนะ แม่มันสืบ ตอนนี้ป้อมเขายังดีอยู่นะครับ ป้อมดีอยู่นะครับ เขาเลาะปลากำกันเนอะเลาะปลาโคกำกัน เดี๋ยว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 มา ก่อน อ๋อมันอยู่นี่แหละ
Destroyed a tower.
สองตัวนี่แหละเดี๋ยวกันเดี๋ยวกันเดี๋ยวกันนะ ไอ้ไหวกันนะไหวถอยแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว
Something delicious this way comes.
เดี๋ยวกัน โอ้โหมันหนักนะระวังนะเดี๋ยว ใจฮ้อนใจฮ้อนหน่อยใจฮ้อนหน่อยมามาละมาอึชอึชอึช
An ally has been defeated.
เฮ้ยอึช เน็ตอะไรเหรอแวนเหรอแวนเหรอเน็ตไอ้
Ultimate!
เฮ้ยสู้สู้ไอ้ตีลอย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  เฮ้ยมันหนักถอยก่อนเฮ้ยไหวแล้วไหวไหวก็ได้ไหวไหวไหว
You have defeated an enemy.
จะหนี
I
ถล่มครับเนี่ยแมงกวางสุดยอดไป
Ultimate!
เดี๋ยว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 กันเดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน เดี๋ยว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  เดี๋ยวขอมุดโคกัมก่อน ซ่องสุมซ่องสุมหน่วยซ่องสุมนี่นะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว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 
On the enemy light golem.
เดี๋ยวก่อนวางเข้าปลากัมกัน เข้าปลาโคกัมเติมพลังกัม
Ultimate
บนแหละบนแหละเดี๋ยวเดี๋ยว กัมไป กัมกันให้กัน มา
An ally has been defeated.
ไหนนะ ไหนนะไหนนะ ไหนโมอยู่ไหนหมด
An ally has been defeated.
เอาบนพุทเอลุมไม่ได้ ร้อยร้อย
Shut down.
ร้อย นี่นะคอส นะคอสนะคอส โอ้โหมาพร้อมพร้อม เสีย
Ultimate is ready. Ultimate is not ready. Rally! We can turn this around.
Something delicious this way comes.
จะได้น่ะจะได้น่ะไหวหรือเปล่าบอกมา
Keep an eye on Slayer.
เหตุแต่ละเตียวนี่นะเหมาะเอาคืนกันละ กันเก็บเก็บมาเก็บมาเก็บกันเก็บเก็บ กันมาเดี๋ยว เดี๋ยวพลังเขาก็ลดไปเกินหนึ่งเดี๋ยวกันอะไรนี่
Absolutely.
An enemy has been defeated.
พลังเขาลดเนอะ กันแมงกวางแมงกวาง
Double kill.
กันเนอะ สะบัดปีกเห็นหน่อย
Onslaught.
แลนแลนค่าหน่อย เป็นข้ามตั้งสาย ลม
Your team has destroyed a tower.
เดี๋ ยว โอ้ละละลาส
Your team has destroyed a tower.
แลบแมงแลบนี่ฮะ อู้บถูก นักมวยแหละตัวนักมวยนะ หลอนกำ หลอนหลังหลอนหลังอี
Ultimate.
เก็บคีบน้อยเก็บคีบเห็นน้อย อ๋อ นี่
Take me to my
ไปมังกรบิน มังกรบินเข้าบ้องเข้าบนไหลตังบนขึ้นไปเด้อ ไปเลยลูกพ่อ เขาไหลเข้าป่ากันมาก่อนนะหมูอยู่ไหนนี่วนกะ ใบก็ ต้องออกโรงหากันนี่
Bloodbath.
แมงกวางลังตัวมานะเดี๋ยวนะหลอนหลัง
Shut down.
พลาดไปหน่อย
Shut down.
พลาดไปหน่อย ไม่ ไปกันโม่ เดี๋ยวไอ้มังกรเขาปล่อยไปลำบนแล้วนะว่ะ
An enemy has been defeated.
เดี๋ยว ต้องไปช่วยประคองมันสักหน่อยบอก นี่กันแวะกัน แวะกัน
Your team has destroyed a tower.
เขาทำงานมังกรทำงาน
Kratos has been defeated.
เสียแรงเสียแรงลูกเอาไหมเอาไหม
The voice.
มังกรพลีชีพนะเพื่อทีมนะช่วยยอดอ่ะ ไหนกันมา มาเอ้ยก็ต่อเอ้ย
Take me to my prey.
เร็ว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 
We can turn this around.
เดี๋ยวนะหมูเดี๋ยวกันใจเย็นเดี๋ยว หมุนสามรอบหมุนหมุนหมุน ออกกำลังกาย up and down up and down โอ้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 ดีกัน ไหวได้เดี๋ยวกันเราหมูกัน ต้องค่อยๆหลอนมันจะอีเดี๋ยวกันไปที่เถอเข้าไปนักนะ ต้องค่อยๆหลอนหลังมันเอากินหลังหลอนหลังมัน เดี๋ยวมันออกมากันเดี๋ยวกันหลอนมันออกมา ดึงละดึงละ
Defeated an enemy.
ต้องรอมันมากับน้อยน้อยเอากำตัว เข้าไปนักมันแท็กทีมกันดีอยู่นะเอาให้มาก่อน เดี๋ยว
Slayer has not respawned. Our might golem has not respawned.
เดี๋ยวกันมา เออ หมู่หายไปไหนหมด ประมาณน่ะ มา เจอกัน มากัน เดี๋ยว มันจะตายแล้วนะ ตี เอา ตี ตี เอา ตึ้ม ได้ครับ นี่มังกรเฮาก็จะได้แหมแล้ว อัดคลิปหน่อย คลิปหน่อย ดันคลิปขึ้นไปแหมหน่อย อิด อิด ชูด อิด อ้าว ขึ้น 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 เดี๋ยว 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 เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ไหน อยู่ไหนฮะ คนไปละ นี่แหละ ดันคลิปมาเนาะ อุ้ย ชื่อ ชื่อ มา ปล่อยคลิปเขาขึ้น เอ้ย มันอยู่เพ่ล่ะ งั้น เดี๋ยว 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 เออ จุ๊บ อ๋อ ร้อน ร้อนเลย ร้อน ร้อน โอ้ เนี่ย นะ เดี๋ยว
Dominating.
นะ เดี๋ยว โอ้ บ่ตัน บ่เข้าไป เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวค่อย ป้อมมันเหลือนะ เดี๋ยว อือ รู้แล้ว จะรู้แล้ว อือ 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 เฮ้ย ลุม จัดการนะ ไหวเหรอ ไหวก็ ไหว ไหวกา ไหว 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 ตุ้ม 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 ล่อ สุดยอด
Legendary.
Victory จบแล้วครับ